ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มหาวิทยาลัยแม่โจ้แพร่เฉลิมพระเกียรติ ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากกระทรวงอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม ในการสนับสนุนโครงการการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมรายตำบลแบบบูรณาการ มหาวิทยาลัยสู่ตำบลสร้างรากแก้วให้ประเทศ ซึ่งในพื้นที่ตำบลห้วยหม้ายได้รับการสนับสนุนโครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชนเพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจตำบลห้วยหม้ายในโครงการนี้เราได้จัดทำวิดีทัศน์ในการพัฒนาผลิตภัณฑ์และการประชาสัมพันธ์พื้นที่ตำบลห้วยหม้าย ไม้ ไหม้ ไม้ ตำบลห้วยหม้ายมีพื้นที่ทั้งหมด สิบเจ็ด หมู่บ้าน ถือเป็นพื้นที่ที่เป็นแหล่งทรัพยากรธรรมชาติ แหล่งวัฒนธรรม แหล่งประเพณี ประวัติศาสตร์ และแหล่งเศรษฐกิจที่สำคัญของจังหวัดแพร่ ตำบลห้วยหม้ายเป็นแหล่งที่มีทรัพยากรป่าไม้ที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยไม้สัก และสัตว์ป่าที่อาศัยอยู่ในพื้นที่เป็นจำนวนมาก ชุมชนจึงได้มีการใช้ประโยชน์จากป่าตามวิถีชีวิต ในอดีตพื้นที่ตำบลห้วยหม้ายเป็นพื้นที่ที่มีการทำสัมปทานป่าไม้ บริษัทต่างชาติเข้ามาทำสัมปทานป่าไม้ได้แก่ บริษัทบอมเบย์เบอร์มาเทรดดิ้งจำกัด เป็นผู้รับผลประโยชน์ในการทำสัมปทานป่าไม้ในพื้นที่ภาคเหนือซึ่งในตำบลห้วยหม้ายอยู่ในฝั่งแม่ยมตะวันตก นอกจากนี้ยังมีบริษัทหลุยทีเลียวโนเวนส์เข้ามาทำสัมปทานป่าไม้ในพื้นที่ ครอบคลุมพื้นที่ตำบลห้วยหม้าย ซึ่งเป็นหนึ่งในข้อสันนิษฐานการเข้ามาตั้งถิ่นฐานบางส่วนของชาวบ้านห้วยขอนในการเข้ามาเป็นแรงงานการทำไม้ในพื้นที่ โดยมีการสร้างบ้านพักที่บริเวณบ้านห้วยขอนหมู่ที่ สิบเอ็ด ลักษณะของบ้านนายห้างเป็นบ้านทรงไทย หลังคาปั้นหยา ใต้ถุนสูง โดยใต้ถุนบ้านเป็นพื้นที่เก็บไม้ซุงและผูกโยงช้าง ช้างถือเป็นสัตว์สำคัญในการทำสัมปทานป่าไม้ ฉะนั้นทุกๆช่วงเทศกาลสงกรานต์จะมีการทำพิธีเรียกขวัญช้าง เพื่อเสริมสิริมงคลก่อนการทำงานในช่วงฤดูฝน ประเพณีเรียกขวัญช้าง หรือการผูกข้อมือช้าง ผู้เลี้ยงช้างหรือเจ้าของช้าง จะเดินทางกลับบ้านเพื่อพักผ่อน ไหว้ผีบ้านผีเรือน ไหว้บรรพบุรุษในเทศกาลสงกรานต์ และจะนำช้างกลับมาด้วย เพื่อให้ช้างได้หยุดทำงาน โดยจะมีการจัดทำพิธีเรียกขวัญช้างภายในบริเวณบ้านของตน เมื่อถึงเดือนพฤษภาคม เข้าสู่ฤดูฝน เจ้าของช้างก็จะนำช้างไปทำงานตามปกติ ไม่คือภูมิปัญญาในการผลิตสุราพื้นบ้าน ซึ่งตำบลห้วยไม้มีการผลิตสุราพื้นบ้านมายาวนานมากกว่า หนึ่งร้อย ปี มีการผลิตสุราพื้นบ้านเกือบทุกหลังคาเรือน ซึ่งในช่วงแรกจะเป็นลักษณะของการผลิตเพื่อบริโภคในช่วงเทศกาลต่างๆ หรือดื่มหลังจากการทำการเกษตรในแต่ละวัน ในกระบวนการผลิตสุรากลั่นชุมชน สิ่งสำคัญที่สุดคือเชื้อเพลิง ด้วยพื้นที่ของตำบลห้วยไม้มีทรัพยากรป่าไม้เป็นจำนวนมาก จึงได้นำไม้มาใช้เพื่อเป็นเชื้อเพลิงในกระบวนการผลิต ในการจัดการพื้นที่ป่าชุมชนตำบลห้วยไม้ มีการแบ่งการใช้ประโยชน์จากไม้ โดยมีคณะกรรมการป่าชุมชนในแต่ละหมู่บ้าน เพื่อจัดการแนวทางการอนุรักษ์ป่าไม้ ร่วมกับการใช้ประโยชน์จากป่าของชาวชุมชนตำบลห้วยไม้ ให้สอดรับกับทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่ ในการอนุรักษ์พื้นที่และใช้ประโยชน์จากไม้อย่างสมดุล ไม้คือตำบลห้วยไม้ ซึ่งตำบลห้วยไม้ถือเป็นแหล่งประวัติศาสตร์ ประเพณี วัฒนธรรมอันเก่าแก่ เมืองเก่าเวียงเทพเป็นเมืองเก่าชุมชนโบราณ ถือเป็นเมืองหน้าด่านของจังหวัดแพร่ นอกจากนี้พื้นที่ตำบลห้วยไม้ยังถือเป็นพื้นที่ประวัติศาสตร์ในการทำสัมปทานป่าไม้ อีกทั้งในสมัยรัชกาลที่หก ได้กำหนดให้คนไทยทุกคนจะต้องมีชื่อและนามสกุลของตนเอง ชาวชุมชนห้วยขอนจึงได้ตั้งนามสกุลโดยใช้คำว่าขอนขึ้นต้น มีทั้งหมด สามสิบห้า ขอน และชาวบ้านร่องถ่านก็ใช้คำว่าร่องขึ้นต้น มีทั้งหมด สิบสี่ ร่อง ชาวตำบลห้วยไม้ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพการเกษตร เราทำนาเพื่อการบริโภค เมื่อเหลือจากการบริโภคจึงนำจำหน่ายสู่ท้องตลาด โดยวิธีการทำนาจะมีการลงแขกในหมู่เครือญาติ ประเพณีวัฒนธรรมที่สืบทอดกันมายาวนานของตำบลห้วยหม้าย ได้แก่การทำบุญหมู่บ้าน เป็นการขับไล่ความโชคร้าย ภูตผีที่เข้ามาในหมู่บ้าน ซึ่งจะจัดกิจกรรมในช่วงก่อนวันสงกรานต์ มีกิจกรรมที่สำคัญสองกิจกรรมได้แก่ พิธีสวดเข้าเบิกในตอนค่ำ และเช้าอีกวัน เราจะเริ่มพิธีสืบชะตาหมู่บ้าน ประเพณีวันสงกรานต์เป็นประเพณีสำคัญของชาวล้านนา ถือเป็นประเพณีวันขึ้นปีใหม่มาแต่โบราณ สะท้อนให้เห็นถึงลักษณะของความเป็นไทย ความกตัญญู ความสนุกสนาน ความอบอุ่น โดยในวันที่ สิบสาม เมษายน ถือเป็นวันสังขารล่อง มีการทำความสะอาดบ้านเพื่อเป็นสิริมงคล วันที่ สิบสี่ เมษายน เป็นวันเนา ห้ามด่าทอว่าร้าย เพราะจะทำให้โชคร้ายไปทั้งปีวันที่ สิบห้า เมษายน ถือเป็นวันพญาวัน จะมีการดำหัวขอขมาญาติผู้ใหญ่ วันที่ สิบหก เมษายน วันปากปี ชาวบ้านจะเข้าวัดเพื่อทำพิธีปูจาข้าวปุ่น ขอขมาเสื้อผ้า ประเพณีสำคัญอีกวันหนึ่งคือการทำบุญเก้าเป็ง เป็นการสักการะพระธาตุแตงเขียว ซึ่งตรงกับวัน สิบห้า ค่ำเดือนเก้าเหนือจะมีการจัดงานทำบุญฉลอง ส่งน้ำพระธาตุแตงเขียวณวัดห้วยหม้าย นอกจากนี้ยังมีประเพณีทั่วไปของชาวตำบลห้วยหม้าย เช่น งานทำบุญบ้าน เป็นการเสริมสิริมงคลให้กับผู้อยู่อาศัย เมื่อสร้างบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะมีการทำบุญบ้านก่อนเข้าพักอาศัย เป็นการขอขมาพระแม่ธรณีสร้างขวัญกำลังใจให้กับผู้อยู่อาศัยโดยพิธีทำบุญบ้านจะเริ่มสวดเข้าเบิกในตอนค่ำ และเช้าอีกวันทำพิธีทำบุญบ้าน
โมท่านทั้งหลาย ที่พากันมาของหลงหลายนี่นะ ไปไหนมาไปไหนมาไปจะได้ มาครับ
คุณมา บ่มีที่อยู่ที่กินก็มาหันเปิ้นแปลงบ้านใหม่ งามที่สุดเลยเป็นบ้านมหาเศรษฐี
การทำบุญทอดกฐิน ชุมชนตำบลห้วยหม้ายส่วนใหญ่นับถือพระพุทธศาสนา ในช่วงหลังวันออกพรรษา ชาวบ้านทั้งในและนอกชุมชน จะร่วมกันทำบุญสืบสานการเป็นพุทธศาสนิกชนที่ดี อีกทั้งชาวตำบลห้วยหม้ายยังร่วมสืบสานวัฒนธรรมที่สืบทอดมาแต่ยาวนาน เช่น การกินอ้อผญา
โอ้ก็เป็นเจ้าคนในคนนึงนั่นก็เป็นผู้ใหญ่มาอย่างผู้ใหญ่บ้านกำนันก็เขา ตี นี่ถึงเอามากินนี่หมดอ่ะ เขาเป็นเจ้านี่ แต่เขาหมดมี เนี่ยจำจำหลงหลงลืมลืม จำได้หมดอ่ะ ละเด็กละอ่อนไปเรียนหนังสือนี่อืม แน่นอนที่จะกินนั่น จะได้มีปัญญาปัญญาจะได้ไปสืบซ่อนไปคนเฮาอย่าบ่เป็นหยังสักอันอ่ะ ภูมิปัญญาที่เฮาได้คิดได้สร้างได้ สั่ง ได้ทำได้เหียนมา เป็นของมาเก่า นะ เป็นของมาเก่าเราไว้ ให้ลูกหลานได้กิน มันจะมีแต่ไหนดู สมัยปัจจุบันบ้านเมืองถึงวันมันอยู่ยาก เหลือเกิน เดี๋ยวก็หมุนอ้อก่อนเนาะ
การกินอ้อผญาเป็นการเสริมสร้างขวัญและกำลังใจให้กับเยาวชนในการเรียน เพื่อให้เกิดความจำ ความปราดเปรื่องในการเล่าเรียน
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เอาหมุนอใส่นี่แล้วเราขยะ เอาเยาะอก่อนนะ วิธีกินอนี่เนี่ยจะนี่ปฏินะ เอาอใส่นี่ อุปละลวยมหาละลวยเต้าอ้อยเอ้ยขันตัมบัญญามหมสดโอดขันตีใจไปกว้างเมสุกะอุกะตังวลังพระเจกะพุทโธอละหังตังพุทธังสนังกสามิอละหังตัง ธัมมังสนังกสามิอละหังตังสังฆังสรนังกสามิ ต่อไปนี่กับยะอย่างก็คือมีคนหักคนหม ไหนก็ได้อะ เอาขวางนอกก้องมันก็ได้ ครบตัวอะครบหือแตกนะครบอหือแตกว่าหายากูแตกแล้ว นี่นะ หายากูนี่แตกแล้ว
งานฝีมือใบตอง หัตถกรรมการถัก งานหัตถกรรมจักสาน งานหัตถกรรมจากไม้
ตุงทำตามลักษณ์พ่องก็ว่าเป็นธง เป็นสัญลักษณ์เหมือนอย่างสงครามอย่างที่ไหนนี่ เขาใจตุงใจธงถึงมันว่าตุงอย่างเขาอย่าตานให้คนเหมือนกันนะตานคนที่ตายไปแต่เก่าแต่แก่ไปนั่น อุทิศตุงไปเป็นภูมิปัญญาของเจ้าบ้านเขาไปสืบชะตานี่เขาจะตัดจ้างร้อยมาร้อย แล้วตุงสิบสองราศีด้วย นั่นประเภทนี้มันก็โหเนาะ บ้านเฮานี่ละไปนักนะบอกบ่มีแล้ว อย่างพ่อนี่ก็เนี่ยจะนี่ผมมีไปสืบถ้าละอ่อนมาเห็นจะนี่จาดจะบอกให้หมด ก่อน ปุ่นแปลงจะลองก่อนสวรรคตแล้วก็ได้ยากขึ้นด้วยเพียเนี่ยตุงแล้วก็เอ๊ะห้อยไข่ตาลตุงน้อยตุงที่สองราศีเพื่อว่าเจ้าบ้านเข้ามาหันนี่โอ้อย่าซื้อตุงปูชาไปปักอย่าดีไซน์ ก็เนี่ยไป ก็จงว่ายินดีที่สุดมันบวชผ้านี่ยังไม่เรา แปลงตุงเดียวที่คนที่มาช่วยนะว่าใจสามคนนั่นนิดก็ในนิด พอมาเนี่ยปั๊บหอดกินข้าวเมียมันไผ่มันเลยเขาก็บอกได้ว่าตอนกินข้าวแล้วก็กลับมาเนี่ยจากตามเดิม นี่หมายความว่าคนที่ได้ร่วมทำบุญกุศลได้หรือว่าจัดก่อนหรือก็จัดนี่มันมาร่วมนะก็เลยบอกคนที่เตียนใจเขาว่าโอ้เป็นบุญกุศลที่สูงสุดที่ได้เนี่ยได้สร้างวันนี้อยู่เขาอยู่ธรรมดาอย่าตานสัตว์เป็นชีเป็นห้าตัวบ่มีถ้าบ่มีงานตันบ่อยู่ได้ตาน สัตว์ได้เป็นของสูงสุดนี่นะ
อีกประเพณีหนึ่งที่สำคัญนั่นก็คือการละเล่นพื้นบ้าน โดยตำบลห้วยหม้ายมีการสืบสานดนตรีพื้นบ้าน ซึ่งกลุ่มผู้สูงอายุมีการรวมกลุ่มเล่นดนตรี ขับร้อง เล่นสล้อซอซึง
เป็นการเป็นงานในวันนั้นนี้เราของบ่กินมันหูเน่าของบ่เล่าหูลืม ละเมื่อวันนี้พ่อเขาติดลืม บ่ดีไปละไปลืมของมาเก่ามาเกลือช่วยกันจุนเจือสืบกันเอาไว้
ประเพณีเก่าแต่ตะคานักนำเพราะแต่สืบกันไปเนาดอนน้องเนา มันเป็นประเพณีมันของมาเก่าเปิดใจเล่าเมื่อละอ่อนนี่ยังได้ฟัง
โบราณสถานในพื้นที่ตำบลห้วยหม้ายได้แก่ วัดห้วยหม้าย วัดต้นหนุน วัดห้วยขอน วัดลูนิเกต และวัดดอนแก้ว แหล่งธรรมชาติในพื้นที่ตำบลห้วยหม้ายประกอบด้วยป่าที่มีความอุดมสมบูรณ์ เป็นแหล่งกำเนิดต้นน้ำในหลายสาย เป็นที่ตั้งของเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าดอยหลวง ถือเป็นแหล่งอนุบาลสัตว์ในพื้นที่จังหวัดแพร่และจังหวัดน่าน นอกจากนี้ยังมีแหล่งกักเก็บน้ำที่สำคัญทั้งหมด ห้า แหล่ง ได้แก่ อ่างเก็บน้ำห้วยเปาะ อ่างเก็บน้ำห้วยโป่ง อ่างเก็บน้ำห้วยกาญ อ่างเก็บน้ำห้วยขอน และอ่างเก็บน้ำห้วยหม้าย โดยอ่างเก็บน้ำในพื้นที่ตำบลห้วยหม้าย มีทั้งหมด สาม อ่างเก็บน้ำที่เป็นอ่างพระราชดำริในรัชกาลที่เก้า ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม พระองค์ท่านมองเห็นว่าเส้นลำน้ำยมไม่มีเขื่อนกักเก็บน้ำ จึงมีพระราชดำริให้สร้างอ่างเก็บน้ำในพื้นที่เพื่อเป็นแหล่งกักเก็บน้ำให้กับเกษตรกร ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ในหลวงรัชกาลที่เก้า เสด็จมาเปิดอ่างเก็บน้ำห้วยเปาะ ในช่วงเวลานั้น กำนันตำบลห้วยหม้าย ยื่นเรื่องขอสร้างอ่างเก็บน้ำเพิ่มเติม จึงได้มีการสร้างอ่างเก็บน้ำห้วยโป่ง และในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด สร้างอ่างเก็บน้ำห้วยกาญเพิ่ม อีกทั้งตำบลห้วยหม้าย มีแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ ได้แก่ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าดอยหลวง ลือวัฒนาฟาร์ม ซึ่งเป็นลักษณะฟาร์มเกษตรแบบผสมผสาน
สวัสดีครับ ที่นี่ ลือวัฒนาฟาร์มนะครับอยู่ที่หมู่ห้าตำบลห้วยไม้ อำเภอสองจังหวัดแพร่บ้านต้นหนุนนะครับผมก็ทางฟาร์ม จะเป็นงานหลักๆก็คือเป็นเกี่ยวกับพวกพันธุ์ปลาน้ำจืดนะครับการเลี้ยงปลานะครับผมครับเดี๋ยวจะพามาดูพวก กระชังที่เราเลี้ยงปลาแล้วก็บ่อปลานะครับผม
บ้านต้นไม้ และสถานที่อื่นๆอีกมากมาย ไม้ ไหม้ หม้าย สะท้อนให้เห็นถึงวิถีการดำรงชีวิตของชุมชนตำบลห้วยหม้าย ที่มีทั้งทรัพยากรป่าไม้เป็นส่วนหนึ่งในการดำรงชีวิต สะท้อนผ่านเรื่องราว ตำนาน ประวัติศาสตร์ ภูมิปัญญา ร้อยเรียงเป็นเรื่องราวที่ควรค่าต่อความทรงจำของคนตำบลห้วยหม้าย